คลิปนี้เราพามารู้จักกันกับ Rapid Shutdown กันนะคะ Rapid Shutdown เป็นระบบหยุดทำงานฉุกเฉิน ช่วยหยุดการจ่ายกระแสไฟฟ้า DC จากแผงโซลาร์เซลล์ในเวลาที่รวดเร็ว หากเกิดเพลิงไหม้ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความรวดเร็วต่อการทำงานของนักดับเพลิง กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานหรือ พพ.กระทรวงพลังงาน ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2566 เรื่องเงื่อนไขการอนุญาตให้ผลิตพลังงานควบคุมสำหรับระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ที่ติดตั้งบนหลังคาที่จะต้องเป็นไปตามมาตรฐานของวสท.เรื่อง Rapid Shutdown โดยมีผลบังคับใช้ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 นี้ ซึ่งโครงการใหม่ที่ทำสัญญาซื้อขายไฟฟ้า หรือที่จะติดตั้งหลังวันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 ต้องติดตั้งอุปกรณ์ให้ถูกต้องตามมาตรฐาน หากไม่ดำเนินการทางพพ.จะให้ความเห็นไปที่คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน กกพ.ให้พิจารณาไม่ออกใบอนุญาต เพราะไม่เป็นไปตามมาตรฐานวสท.หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ